สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับไมค์ JinAomsin ครับอาจจะมีเสียงน้ำตกนิดนึงนะครับคุณผู้ชมถือว่าเป็นเสียงธรรมชาตินะครับวันนี้ผมพามาหาสมุนไพรนะครับสมุนไพรตัวนี้ มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ประเทศจีนแต่ก็จะพบได้ทั่วไปตามริมแม่น้ำปิงตามแม่น้ำสาขาต่างๆแล้วก็ในแม่น้ำต่างจังหวัดนะครับแต่วันนี้ผมมาเจออยู่ที่จังหวัดนครพนมครับคุณผู้ชมอยู่ริมแม่น้ำเลยแต่เราก็พบมาเยอะแล้วแต่ตรงนี้จะเยอะมากเลยนะครับสมุนไพรตัวนี้ก็คือ เครือหางไหลแดงนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะแล้วก็จะเก็บด้วยเพราะว่าลูกค้าสั่งนะครับจะไปดองเหล้า เป็นยาขับเลือดขับโลหิตบำรุงโลหิตอย่างดีเลยนี่นะครับเครือหางไหลแดง ดูลักษณะใบนะครับ แล้วก็ดูเถาของเขาจะเป็นสีแดงแบบนี้เลย สมัยก่อนนะครับ คนเอาไปใช้เป็นยาเบื่อปลาและปัจจุบันนี้ ปลูกเป็นธุรกิจเลยนะครับเพราะว่าเครือหางไหลแดงตัวนี้ ก็คือเขาจะเอาไปทำเป็นยาฆ่าแมลงนะครับแต่ ไม่มีผลกับคนนะครับ จะมีผลต่อกับพวกแมลงมากกว่า ตัวนี้เอาไปเป็นยาฆ่าแมลงได้อย่างดีเลย ลูกค้าสั่งนะครับผมก็เลยมาหาให้ดอกเขาช่วงที่เราเห็นก็ช่วงหน้าร้อนดอกเขาก็สวยงามมากมาเที่ยวแถวนี้ก็เลยเจอเดี๋ยวมาดูยอดของเขาครับ เรามากับพี่ติ๊กเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับยอดของเขา หางไหลแดงนะครับเนี่ย อันนี้พวกเราจะตัดกลับบ้านนะครับลูกค้าสั่ง จะไปดองเหล้า เดี๋ยวจะตัดเครือใหญ่ แล้วค่อยตัดนะเดี๋ยวผมจะเล่าสรรพคุณก่อนแล้วกันคุณผู้ชม นี่ลักษณะเครือของเขานะครับ เอาไปดองเหล้านะอยู่ในตัวยาหลายตัวเลย อันนี้ก็เถาคันขาวเนาะอยู่ใกล้ๆกัน <laughs> อยู่ด้วยกันเลย ดูใบของเขาครับ ถ้าเราเห็นนะครับเป็นเครืออยู่ตามพื้น ไต่ตามต้นไม้เนาะแล้วยอดมีลักษณะแบบนี้ เนี่ยครับนี่คือเครือหางไหลแดงนะเป็นที่ต้องการของตลาดมากตอนนี้ทั้งเอาไปกินเป็นยาสมุนไพรแล้วก็เอาไปปลูกเป็นยาฆ่าแมลง มาดูชื่อเรียกก่อนนะครับคุณผู้ชม บางพื้นที่เรียกว่ากะลำเพาะอวดน้ำไหลน้ำไกลเครือไกลน้ำโพตะโกซ่าแล้วก็โลตินนะครับ มีถิ่นกำเนิดที่ประเทศจีนนะครับคุณผู้ชมเป็นไม้เถามีเนื้อแข็ง พบได้ทั่วไปนะครับ แถวจังหวัดเชียงใหม่แถวแม่น้ำปริง แล้วก็แถวจังหวัดปราจีนบุรีจันทบุรี แล้วก็ชลบุรี และพื้นที่ใกล้เคียง แต่วันนี้เรามาเจอที่จังหวัดนครพนมนะครับ สรรพคุณครับคุณผู้ชม ในตำราพื้นบ้านของจังหวัดสุโขทัยจะใช้เถาหางไหลแดงนำมาตากให้แห้ง หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ใช้ดองกับเหล้ากินเป็นยาขับโลหิตบำรุงโลหิตของสตรี เถาของเขาผสมกับยาอื่นนะครับ ปรุงเป็นยาแก้ประจำเดือนเป็นลิ่มหรือเป็นก้อน และเป็นยาขับประจำเดือน เถาใช้ตากแห้งนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ดองกับเหล้ากินเป็นยาถ่ายลม ถ่ายเสมหะ ถ่ายโลหิต และถ่ายเส้นเอ็นทำให้เส้นเอ็นหย่อน ใช้รักษาหิดเหาและเลือดนะครับคุณผู้ชม ด้วยการใช้เถาสดยาวประมาณ 2-3 ฟุตนำมาตำให้ละเอียดผสมกับน้ำมันพืช ใช้ชโลมบนเส้นผมทิ้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงแล้วสระออกให้สะอาด สระติดต่อกัน 2-3 วันนะครับคุณผู้ชม หิดเหาและเลือด แล้วก็พวกที่เป็นสัตว์ต่างๆ ที่มาอยู่ตามร่างกายของเราตัวนี้ก็จะหายไป แต่สมุนไพรตัวนี้นะครับมีผลข้างเคียงนะครับ ถ้าจะกินจริงๆ ก็ให้ปรึกษาแพทย์ก่อนผลข้างเคียงมันเยอะ เหมือนที่ผมบอกนะครับ มันมีสารโรทิโนนนะครับ ที่เป็นพิษอยู่ในหางไหลแดงของเรา ตัวนี้เขาเอาไปทดลองนะครับ ก็จะเป็นพิษต่อหนูและสัตว์ทดลอง มีพิษทำให้อาเจียนบ่อย เนื้อเยื่อกระเพาะลำไส้ตับอักเสบไตมีความผิดปกตินะครับ อันนี้ในหนูทดลองนะ ถ้าร่างกายได้รับสารโรติโนน จะทำให้เกิดอาการเป็นพิษเฉียบพลัน จะทำให้เยื่อตาขาวอักเสบผื่นอาเจียน เจ็บคอเลือดข้างในตานะครับ คนสมัยก่อนก็เอามาเป็นยาฆ่าแมลง ปัจจุบันนี้ก็ยังเอามาทำเป็นยาฆ่าแมลงอยู่นะครับ เอามาเป็นยาเบื่อปลาคุณผู้ชม แต่สารโรติโนนจะไม่เป็นพิษต่อสัตว์เลือดอุ่นอย่างมนุษย์ครับ จึงสามารถทำมาใช้เป็นสมุนไพรได้ เดี๋ยวเรามาตัดเครือหางไหลแดงดองเหล้านะครับ แล้วก็หลายคนที่สั่ง เพราะว่ามันเป็นสมุนไพรอย่างดีอีกชนิดหนึ่งที่หายากครับ เดี๋ยวเรามาตัดกันเลยครับ นี่ครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะตัดเป็นท่อน ใครสนใจสั่งได้นะครับ ทักมาที่แฟนเพจ My JinAomsin นะครับ แฟนเพจ Facebook My JinAomsin ครับ วันนี้ผมพามาเก็บสมุนไพรนะครับ เครือหางไหลแดงครับ จะกินจะใช้ให้ศึกษาข้อมูลนะครับ เพราะว่ามันก็ยังมีอันตรายอยู่ ให้ปรึกษาคนที่มีความรู้ว่าจะกินจะใช้ในปริมาณเท่าใดนะครับ ส่วนใหญ่ก็เอาไปดองเหล้ากันนั่นแหละ หรือว่าเราจะไปเป็นยาฆ่าแมลงก็ทำได้เหมือนกันครับ ฝากไว้ด้วยครับ <laughs> คุณผู้ชม ตัวนี้ก็คือต้องระวังจริงๆ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับเครือหางไหลแดงครับ สวัสดีครับ